สวัสดีครับคลิปนี้ก็พบกับ PB Family เช่นเดิมนะครับ หลายคนถามมานะครับรองเท้าคอมแบทโบกี้วัน รุ่น 9S กับรุ่น 9N CB ต่างกันยังไงนะครับ คลิปนี้มีคำตอบครับ เดี๋ยวมาดูกันรายละเอียด detail ต่างๆเป็นไงไปดูครับ ครับมาครับ มาเรามาดู รายละเอียดกันเลยครับ จะดู รุ่น 9S ก่อนนะครับ 9S หรือ CC นะครับ นี่ มา ผมจะหยิบคู่นี้ออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลย อ่ะ 9S ครับ เสร็จจะเป็น 9N หรือ CB นะครับ นี่ครับ CB CC ครับ เบอร์ 41 เหมือนกันครับ นี่ครับ มา เอากัน จับไปเลยเห็นไปเลยนะครับ นี่ ข้างซ้ายข้างซ้ายนะครับ มาดูตัวหนังก่อนนะครับรายละเอียดหนัง ตัวหนังก็จะเป็นตัวเดียวกันนะครับ หนังวัวแท้เกรด A ครับ ขัดมันเงานะครับ นี่ ตัวหนัง ตัวกิฟนะครับ ตัวกิฟ ก็จะเป็นกิฟล้วนนะครับ ก็จะเป็นกิฟล้วนนะครับ9นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 CB 9นะครับ แล้วมา CC นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ตัวนี้ก็9เหมือนกันนะครับ ตัวหนังก็ยังคงเดิมนะครับ รายละเอียด การเย็บ การเก็บงานครับก็โอเคครับสวยครับ ครับ มา ตัวหนังเหมือนกันครับ กิฟเหมือนกัน นะครับ ความสูงก็น่าจะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับ ผมวัดให้ดูนะครับ ความสูง ก็ประมาณ10 นิ้วครับ10 นิ้วนะครับ10 นิ้วครับ เหมือนกันครับ ความสูงก็เท่ากันนะครับ มา ตัวพื้นนะครับตัวพื้น เย็บพื้นนะครับนี่ งานเย็บพื้นนะครับ โบกี้วันนะครับ CC ล่ะ พื้นก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ โอเค ความสูงตัวหนังกิฟ ตัวหนังกิฟความสูง พื้น เหมือนกันทุกอย่างครับ นี่ ไอ้ที่ไม่เหมือนกันนี่ครับ นี่ครับที่ไม่เหมือนกันครับ นี่ครับ นี่ครับ 9S หรือ CC ตัวนี้จะมีซิปข้างนะครับตัวซิปจะเป็นตัวซิป YKK นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ส่วนตัว 9N 9N CB จะเป็นตัว Combat นะครับไม่มีซิปนะครับ นี่ครับ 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 ต่างกันมีซิปกับไม่มีซิปนะครับ นี่ครับ พี่ๆน้องๆท่านใดสนใจมองหาผมแนะนำนะครับ สินค้าแบรนด์โบกี้วันนะครับพื้นยางพาราตัวหนังขัดมันเงานะครับ เคลือบมันอย่างดีนะครับ ตัวกิฟ9กิฟส่วนสูงขนาด10นิ้วนะครับความสูง ทนครับและตัวพื้นจะเย็บพื้นอย่างดีเลยครับเก็บงานละเอียดนะครับนี่ ครับ สนใจติดต่อร้านเกษมเครื่องสนามติชมสอบถามกันเข้ามาได้นะครับคอมเมนต์ใต้ลิงก์ คลิปข้างล่างก็ได้นะครับ เดี๋ยวทางร้านจะตอบ นะครับ ก็ฝากพี่ๆน้องๆด้วยนะครับฝาก กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ แน่ใจ